สวัสดีครับ เรื่องราวของผมเป็นเหตุการณ์ความหลอน ที่เกิดขึ้นในครอบครัวของตัวเอง แบบที่ผมไม่อาจคาดเดา แล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดขึ้น และจากทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อความลับได้ถูกเฉลย ผมก็ถึงกับขนหัวลุก แล้วก็ไม่มีวันไหน ที่ผมจะลืมเหตุการณ์นั้นได้ลง เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เรื่องราวของผม เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อนานมากแล้ว แล้วก่อนที่ผมจะเล่า ผมก็ต้องขอเท้าความย้อนกลับไป ตั้งแต่ตอนที่พ่อกับแม่แต่งงานกัน ซึ่งในตอนนั้น หลังจากที่พ่อกับแม่คบกันมา แล้วก็แต่งงาน อยู่กินกันมาได้ประมาณ1 ปี แม่ของผมก็ท้อง แล้วหลังจากนั้นเป็นเวลาอีกประมาณ9 เดือน ผมก็ได้มีชีวิตเกิดมา ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ คือตั้งแต่จำความได้ พวกเราก็อยู่กันอย่างมีความสุข พ่อกับแม่ก็รักกันมาก จนแทบจะไม่เคยห่างกัน จนเวลาก็ผ่านไปครับ หลังจากที่อยู่กันอย่างมีความสุข จนถึงตอนที่ผม มีอายุได้ประมาณ15 ปี อยู่ในช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ กำลังจะก้าวเข้าสู่วัยรุ่น ผมก็เริ่มรู้สึกว่า บรรยากาศที่บ้านมันแปลก เหมือนกับทุกอย่างไม่เหมือนเดิม คือพ่อไม่ค่อยกลับบ้าน ชอบบอกว่าไปทำงาน ไปประชุมที่ต่างจังหวัด ทั้งๆที่ก่อนหน้า พ่อจะไปแค่นานๆครั้ง แล้วหลังจากที่กลับมา เวลาที่แม่ถาม หรือเวลาที่เข้าไปใกล้ พ่อก็จะชอบหงุดหงิด แล้วก็จะชอบหาเรื่องทะเลาะกับแม่ และตั้งแต่วันนั้น จนเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ที่ผมพยายามเข้าใจ ว่าคนอยู่ด้วยกันมานาน ก็อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง แต่คุณผู้ฟังครับ จนกระทั่งหลังจากนั้น หลังจากที่เวลาผ่านไป ได้ประมาณครบ1 ปีพอดี ถึงตอนที่ผมอายุ16ก็ปรากฏว่า มันได้มีบางอย่างเกิดขึ้น แบบที่ผมกับแม่ ไม่เคยได้คาดคิดมาก่อน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น หลังจากที่พ่อออกไปข้างนอก พ่อก็ได้นั่งรถกลับมากับป้า และเมื่อเข้ามาถึงในบ้าน พ่อก็นั่งคุกเข่าลงกับพื้น พร้อมกับพยายามขอโทษ แล้วก็บอกกับแม่ว่า พ่อมีเรื่องจะสารภาพ พร้อมกับเอาป้ามาช่วยคุย เพราะป้าเป็นคนที่แม่เคารพ เป็นผู้ใหญ่อีกคนหนึ่ง ที่มีอายุมากกว่าพ่อหลายปี เอา มีอะไรก็พูดออกไป ขอโทษเมียของเองซะ แล้วจะจัดการยังไง จะใช้ชีวิตยังไงต่อ ถ้าคิดมาดีแล้วก็พูดออกไป ในวันนั้น หลังจากที่ป้าพูดออกมา ผมกับแม่ก็ใจเสีย แล้วพ่อก็สารภาพมาว่า อันที่จริงแล้ว พ่อมีลูกชายอยู่อีกคนหนึ่ง มีอายุได้ประมาณ12 ปี คือในตอนนั้น หลังจากที่พ่อแต่งงานกับแม่ แล้วอยู่กินกันได้ประมาณ2 ปี พ่อก็เจอผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ตอนไปทำงานที่ต่างจังหวัด จนหลังจากที่แอบคบไป ถึงตอนที่ผม3 ขวบ ผู้หญิงอีกคนก็เกิดท้อง แล้วพอพ่อรู้ว่าตัวเองพลาด พ่อก็พยายามตัดขาด พยายามไม่ติดต่อผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ส่งเงินไปให้อย่างเดียว แต่ทว่าเมื่อนานไป เมื่อพ่อเห็นผม พ่อก็คิดถึงลูกอีกคน และก็นั่นแหละครับ สุดท้ายพ่อก็ตัดลูกไม่ได้ แม้จะตัดกับผู้หญิงมานานมากแล้ว จนกระทั่งเมื่อ2 ปีก่อน แม่ของน้องก็เริ่มป่วย ด้วยโรคระยะสุดท้าย จนเมื่อมาถึงอาทิตย์ที่แล้ว แม่ของน้องก็เสียชีวิต แล้วก็เพิ่งเผาไปเมื่อวาน จากสิ่งที่ได้ยินเหล่านั้น แม่ก็ถึงกับน้ำตาไหล ผมก็นั่งตัวชา ไม่คิดเลยว่าจะเกิดขึ้น จนกระทั่งแม่ถามกับพ่อว่า แล้วพ่อจะทำอย่างไรต่อ พ่อก็เลยบอกครับ ว่าพ่อขอได้หรือไม่ ในเมื่อแม่เด็กตายไปแล้ว แล้วก็ไม่เคยยุ่งกับแม่เด็กเลย ตั้งแต่ที่คลอดน้องมา พ่อก็เลยอยากจะขอว่า พ่ออยากจะเอาน้องคนเล็ก มาอยู่ที่บ้านกับพวกเราด้วย และเมื่อมาถึงจุดนั้น แม้ว่าแม่จะร้องไห้ แต่แม่ก็ใจกว้างมาก อีกทั้งยังสงสารเด็ก เพราะเด็กไม่ได้ผิดอะไรเลย แม่ก็เลยยอมอนุญาต แต่ก็ยื่นคำขาดว่า ถ้าเด็กนิสัยไม่ดี มีนิสัยก้าวร้าว อยู่ร่วมกับพวกเราไม่ได้ แม่ก็จะขอตัดขาด ไม่ให้อยู่ที่บ้านด้วยกันอีก ขอบคุณมากนะแม่ ที่เมตตาเด็ก และพ่อสัญญาเลย ว่าน้องเป็นเด็กดีแน่นอน จนหลังจากนั้น พ่อก็พาน้องมาอยู่ด้วย ซึ่งน้องเป็นเด็กผู้ชาย ที่มีหน้าตาค่อนข้างดี แล้วพวกเราก็พบว่า น้องเป็นเด็กน่าสงสาร เหมือนกับชีวิตมีปมตั้งแต่เด็ก แล้วก็มีกิริยาอ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาไพเราะ จนผมก็เอ็นดู แล้วแม่ของผม ก็เริ่มรักน้องเอามากๆ ในช่วงนั้น แม่ก็พยายามปฏิบัติกับน้อง พยายามทำให้น้องผ่อนคลาย เหมือนกับเป็นลูกแท้ๆอีกคนหนึ่ง แต่แล้วก็ปรากฏว่า หลังจากที่อยู่ไป น้องก็เริ่มเศร้าลง มีอาการหมองหม่น เลิกเรียนมาก็อยู่แต่ในห้อง แล้วจากที่เคยหัวเราะ น้องก็กลับเงียบ รวมทั้งพูดจาน้อยลง จนแทบจะนับคำได้ ซึ่งแม่ก็บอกว่า เดี๋ยวค่อยๆปรับไป น้องอาจจะยังไม่ชิน เดี๋ยวใช้เวลาสักพักหนึ่ง น้องก็น่าจะดีขึ้น จนมันก็มีอยู่วันหนึ่งครับ ซึ่งในวันนั้นเป็นวันหยุดช่วงวันเสาร์ ผมก็เลยนั่งเล่นเกมอยู่ในห้อง โดยที่เปิดประตูทิ้งเอาไว้ แล้วผมก็พบว่า ในวันนั้นน้องได้เดินเข้ามา แล้วก็มานั่งดูผมเล่นเกม และเมื่อแม่เห็นแบบนั้น แม่ก็เลยเดินเข้ามานั่งดูด้วย แต่คุณผู้ฟังครับ ในตอนที่นั่งอยู่ด้วยกัน3 คน อยู่ๆน้องก็พูดขึ้นมาว่า น้องขอเล่าอะไรหน่อยได้ไหม เพราะว่าเมื่อคืนน้องฝัน น้องไม่สบายใจ แล้วก็อยากหาคนที่จะคุยด้วย ผมกับแม่ก็เลยบอกว่าได้ แล้วก็หันกลับมานั่งคุยกับน้อง ซึ่งน้องก็บอกว่า ตอนนี้น้องเศร้ามาก น้องนอนร้องไห้ทุกคืน แล้วเมื่อคืนก็ฝันว่า แม่มาชวนน้องไปอยู่ด้วย อยากจะให้น้องตามแม่ไป และเมื่อได้ยินแบบนั้น ผมก็เลยพยายามปลอบน้อง แม่ก็บอกว่าอย่าคิดมาก การสูญเสียต้องใช้เวลา แล้วมาถึงช่วงหนึ่ง ความรู้สึกก็จะดีขึ้นเอง ป้าครับ พี่ครับ ผมขอไปได้ไหม ผมขอไปอยู่กับแม่ของผมได้ไหม เดี๋ยวผมจะแอบไปทำข้างนอก จะไปทำแบบเงียบๆ จะไม่ให้เกิดเรื่องไม่ดีในบ้านหลังนี้ และเมื่อได้ยินแบบนั้น ผมสะอึกเลยครับ ที่ได้เห็นว่าเด็กคนหนึ่ง ต้องแตกสลายมากขนาดไหน ส่วนแม่ก็ร้องไห้ พยายามกอดน้องเอาไว้ พยายามปลอบใจ บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลเอง ให้คิดว่าแม่เป็นแม่อีกคนหนึ่ง อดทนให้ผ่านช่วงนี้ไป แล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นเอง แต่แล้วก็ปรากฏว่า ยิ่งอยู่ไปก็ยิ่งแย่ สภาพจิตใจน้องไม่ดีขึ้นเลย พาไปหาหมอก็ไม่ดีขึ้น กลับมีแต่แย่ลงทุกวัน แล้ววันไหนที่ผมว่าง หรือนั่งเล่นอยู่กันสองคน น้องก็จะบอกตลอด ว่าน้องฝันแทบทุกคืน ฝันว่าแม่มาชวนไป ผมก็เลยพยายามดูแล เพื่อระวังอย่างใกล้ชิด จนเวลาผ่านมาถึงวันหนึ่ง ซึ่งในวันนั้น พวกเราทุกคน ตั้งใจจะให้เป็นวันที่ดี คือเป็นวันเกิดน้องอายุครบ 14 พวกเราก็เลยจัดงานกัน สนุกสนานเฮฮากัน4คน สั่งอาหารมากินด้วยกันหลายอย่าง แล้วก็เปิดเพลงร้องกันไป จนกระทั่งถึงในคืนนั้น ในช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่ม หลังจากเลิกจากงานเลี้ยง พ่อกับแม่เข้าไปนอน ผมก็มานั่งเล่นอยู่ในห้อง แล้วผมก็พบว่า ในคืนวันนั้น หลังจากที่หลับไปสักพัก ผมก็ได้ยินเสียงดังแกรก เหมือนมีคนแอบเปิดประตูเหล็ก แล้วหลังจากนั้น ในช่วงเวลาอีกเพียงแค่แวบเดียว ก็ปรากฏว่า ผมได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ ของพ่อได้ถูกขับออกไป เพียงเท่านั้นเลยครับ แม่ของผมก็ร้องกรีดทันที และด้วยความตกใจ เมื่อผมกับพ่อวิ่งออกมา แม่ก็บอกว่า แม่ได้ยินเสียงแปลกๆแม่ก็เลยลุกออกมาดู และสิ่งที่แม่เห็น แม่ได้เห็นว่าน้อง ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปแล้ว ทำให้ในตอนนั้น หลังจากที่พ่อตั้งสติได้ พ่อก็เลยรีบคว้ากุญแจรถ จะขับออกไปตามหาลูก ซึ่งในตอนนั้น ตอนที่พ่อกับแม่จะออกไป พ่อก็หันกลับมาบอกผมว่า ให้รออยู่ที่นี่ ไม่ต้องออกไปด้วยเพราะเผื่อว่าน้องจะกลับมา ผมก็โอเคครับ ก็นั่งรออยู่ที่บ้าน ด้วยใจที่ไม่เป็นสุข และเมื่อรอไปเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไปได้เกือบ1 ชั่วโมง ผมก็เริ่มทนไม่ไหว พยายามนั่งคิดหาทางต่างๆแล้วผมก็คิดขึ้นมาได้ว่า บ้านเพื่อนสนิทของน้อง ที่สนิทมากที่สุด ตั้งอยู่ที่อีกตำบลหนึ่ง แล้วบ้านหลังนั้น พ่อกับแม่น่าจะไม่รู้จัก และเมื่อคิดไปคิดมา ด้วยความที่ทนไม่ไหว ผมก็เลยตัดสินใจ ว่าจะลองไปดูที่นั่นดีกว่า ทำให้ในเที่ยงคืนวันนั้น ผมได้คว้าเสื้อกันหนาวมาใส่ แล้วก็สวมหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบ ก่อนจะเข้าไปหากุญแจในห้องของพ่อ แล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์อีกคันออกมา โดยที่ขี่ไปตามทางเปลี่ยวๆ เพื่อจะข้ามไปอีกตำบลหนึ่ง ที่ผมพอจะรู้จัก ซึ่งเท่าที่ผมจำได้ แล้วเคยผ่านไปกับน้องครั้งหนึ่ง ผมก็คิดว่า ระยะทางจากบ้านของผม ไปถึงบ้านของเพื่อนน้องหลังนั้น น่าจะประมาณสัก20 กว่ากิโล แต่ก็นั่นนะครับ หลังจากที่ผมขี่ออกมา แม้ถ้าดูจากตัวเลข จะรู้สึกว่าไม่ไกลมาก แต่ด้วยความมืดของต่างจังหวัด ความน่ากลัวในสมัยก่อน ผมก็ขี่เร็วไม่ได้ ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆ เพราะกลัวที่จะเกิดอุบัติเหตุ คืนนั้นหลังจากที่ขี่ไปสักพัก ผมก็เริ่มรู้สึกหนาว อากาศมันเย็นเยือก ชวนให้ขนลุกอย่างบอกไม่ถูก แล้วตลอดทั้งสองข้างทาง ก็แทบไม่มีรถเลยสักคัน และคุณผู้ฟังครับ จนเมื่อผมขี่ไปถึงจุดหนึ่ง ซึ่งในจุดนั้น มันเป็นจุดที่เป็นสามแยก คือหลังจากที่ผมตรงมา แล้วลงจากสะพานข้ามคลอง ทางแยกข้างหน้าจะเป็นตัวที คือไปได้แค่ซ้ายกับขวา ไม่สามารถที่จะตรงไปได้ และในตอนนั้นเองครับ ตอนที่ผมลงสะพาน แล้วกำลังจะเลี้ยวซ้าย เพื่อจะไปบ้านเพื่อนของน้อง ผมก็ได้เห็นว่า ผมได้เห็นแสงไฟรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง กำลังวิ่งสวนทางมา จากสิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้น ผมเห็นเขามาไม่เร็วมากครับ คือมาจากทางซ้าย พอมาถึงแยกก็เลี้ยวขวา ขี่เข้ามาทางเดียวกับที่ผมมา และในจังหวะนั้น ตอนที่เขาจะขึ้นสะพานไป ผมก็ได้เห็นว่า คนคนนั้นน่าจะใช่ครับ เขาน่าจะคือน้องของผม ที่กำลังขี่รถกลับบ้าน ผมก็เลยพยายามเรียก แต่ด้วยความที่เรียกช้า น้องก็เลยค่อยๆขี่ผ่านไป เจ เจหรือเปล่า จอดหน่อยเจ จอดรอพี่แป๊บหนึ่ง แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น แม้ว่าผมจะเรียกไม่ทัน แล้วน้องจะไม่จอด แต่ผมก็โล่งใจ ที่อย่างน้อยน้องก็กลับบ้าน ผมก็เลยพยายามกลับรถ แล้วก็ขี่ตามขึ้นสะพานมา แต่คุณผู้ฟังครับ ในขณะที่น้องลงสะพานไป แล้วผมค่อยๆขี่ตามขึ้นมา ผมก็กลับได้เห็นว่า ในช่วงที่ลับตาไปแวบหนึ่ง ถูกสะพานบังจนมองไม่เห็น น้องกลับได้นำหน้าไปไกลมาก จนผมรู้สึกงง ว่าทำไมถึงเร็วมากขนาดนั้น ผมก็ไม่คิดอะไรมากครับ ก็เลยพยายามเร่งเครื่องตาม จนไม่นานก็เริ่มทัน แล้วในระหว่างนั้น ผมก็พยายามเรียกน้องอีกหลายครั้ง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมน้องถึงไม่ได้ยิน เรียกเท่าไหร่ก็ไม่จอด ทั้งๆที่ผมตามไปทัน แล้วก็แทบจะขนาบข้างอยู่แล้ว แต่ผมก็ช่างมัน คิดว่าทั้งเสียงรถ เสียงลมน่าจะดังมาก แล้วน้องไม่ได้สนใจ ก็เลยพยายามไปต่อ แต่จนสักพักหนึ่ง ก็ปรากฏว่า อยู่ๆน้องก็ขี่เร็วมากขึ้น จนผมรู้สึกงง ยิ่งเร่งก็ยิ่งห่างออกไป จนในที่สุด น้องก็ห่างออกไปเรื่อยๆ จนเห็นแค่ไฟท้ายแดงๆ แล้วก็แทบจะไม่เห็นคนอีกแล้ว และเมื่อมาถึงจุดนั้น ผมก็เลยต้องพยายามตั้งสติ พยายามตั้งใจมองให้มากขึ้น แล้วผมก็พบว่า เมื่อไปถึงจุดหนึ่ง น้องก็เริ่มขี่ไม่ตรงทาง เหมือนกับไม่ใช่ทางที่จะกลับบ้าน และเมื่อผมพยายามตามไป ผมก็รู้ได้เลยว่า นี่มันไม่ปกติ แล้วหลังจากนี้จะต้องมีอะไรสักอย่างได้เกิดขึ้นกับน้องแน่นอน แล้วในตอนนั้นเองครับ หลังจากที่ผมเริ่มตามไปใกล้ พยายามเร่งตามไปให้ทัน แล้วผมก็พบว่ามันบีบหัวใจผมเอามากๆ เมื่อได้เห็นว่าน้องขี่ตรงไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ ขนาดประมาณ 2-3 คนโอบ โดยที่น้องไม่เบรก แล้วก็เหมือนตั้งใจว่าน้องจะเอาต้นไม้ต้นนั้นเป็นที่จบชีวิตของตัวเอง ผมตะโกนลั่นเลยครับ พยายามบอกให้น้องหยุด อย่าทำสิ่งที่ไม่ควรทำ แต่แล้วก็ปรากฏว่าน้องพุ่งเข้าไปที่ต้นไม้ต้นนั้น แต่ในวินาทีที่ไปถึง ผมไม่อยากเชื่อเลยครับ คือมันทำให้ผมหูวิง จนแทบไม่อยากเชื่อสายตา เมื่อได้เห็นว่าน้องวูบหายเข้าไปในต้นไม้ เหมือนกับทะลุต้นไม้ไปเลย จนมันทำให้ผมตกใจมาก แล้วก็ต้องพยายามเบรก และด้วยความที่ขี่มาเร็ว มันก็เลยกลับกลายเป็นว่า รถมอเตอร์ไซค์ของผมแฉลบล้มกระแทกลงกับพื้น แล้วตัวของผมก็กลิ้งไปบนพื้นดินแบบนั้น ทุกอย่างมันเร็วมากครับ คือเพียงแค่แวบเดียว มันได้เกิดอะไรขึ้นหลายอย่าง และเมื่อลืมตาขึ้นมาได้ ผมก็พยายามตั้งสติ ลุกขึ้นมาก็พยายามมองหาน้อง แล้วผมก็พบว่าทุกอย่างมันปกติ คือมีต้นไม้อยู่เหมือนเดิม แล้วน้องของผมไม่ได้ชน ไม่มีร่องรอยที่ต้นไม้ ไม่ได้มีทั้งตัวของน้อง ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ คือเหมือนกับว่า ภาพที่ผมเห็นว่าน้องหายไปในต้นไม้ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ผมทั้งงง ทั้งสับสน ทั้งตกใจมาก ว่าจะเป็นไปได้อย่างไร แล้วเมื่อกี้ผมเห็นอะไร คือหายไปไหนทั้งคนทั้งรถ แล้วก็คงหายไปจริงแน่ๆ เพราะถ้าชน ยังไงทั้งรถทั้งน้อง ก็คงจะต้องอยู่ตรงนี้ ตอนนั้นเมื่อตั้งสติได้ ความเจ็บปวดก็เข้ามาแทนที่ คือผมเริ่มรู้ตัวว่าผมมีอาการบาดเจ็บ แล้วเมื่อก้มมองมาที่แขน ผมก็พบว่าแขนของผมน่าจะหัก หรือไม่กระดูกอาจจะร้าว ในช่วงระหว่างข้อมือถึงศอก แต่ผมก็พยายามทน แล้วก็คิดว่าผมน่าจะยังพอขี่มอเตอร์ไซค์ได้ ผมก็เลยเดินหารถ เพื่อพยายามที่จะขี่ออกมา แต่คุณผู้ฟังครับ ในวินาทีนั้น เป็นวินาทีที่ผมช็อกที่สุด จนแทบจะกลายเป็นบ้า คือเมื่อผมมองไปข้างๆมองไปรอบๆทิศทาง แม้กระทั่งทางที่ผมขี่เข้ามา มันก็กลับมีแต่ต้นไม้ ไม่มีถนนสักเส้น แล้วทุกอย่างก็มืดไปหมด จนมองแทบไม่เห็นอะไรเลย นอกจากนกตัวหนึ่ง ลักษณะเป็นนกตัวสีดำๆเหมือนกับพยายามบินตามมาดู และไม่ว่าจะเดินไปทางไหน นกตัวนั้นก็บินตาม ซึ่งมันทำให้ผมกลัว แล้วก็หลอนมากจริงๆ เชี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนวะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ผมสติแตก จนแทบจะเป็นบ้าแล้วครับ แล้วก็ได้แต่เดินวนไปวนมา พยายามหาทางออก แต่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ผมก็หาอะไรไม่เจอเลย นอกจากความมืด กับต้นไม้ ที่ดูจะคล้ายกันไปหมด ผมเดินวนอยู่แบบนั้น จนถึงช่วงประมาณตี 5ก็ปรากฏว่า พอฟ้าเริ่มสว่าง ผมก็เริ่มมองเห็นลางๆเลยพยายามเดินเลาะออกมา และในตอนนั้นเองครับ หลังจากที่เดินมาเรื่อยๆมาตามทางที่พอจะเดินได้ จนกระทั่งถึงในช่วงหนึ่ง ผมก็ได้พบเจอกับชาวบ้าน ที่กำลังออกมาเก็บเห็ด เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย2 คน ซึ่งเขาก็ตกใจ ที่เห็นผมมีแผลถลอก มีเลือดซึมอยู่ตามตัว เดินแขนซ้ายห้อยออกมา ซึ่งผมเองก็ตกใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขาเป็นคน หรือเป็นอะไรสักอย่าง ที่ผมไม่รู้จัก พอหลังจากที่เจอเขาเหล่านั้น ผมก็ไม่มีทางเลือก ก็เลยบอกกับเขาไปว่า ผมรถล้มมา แล้วก็เจ็บปวดไปหมด อยากให้เขาช่วยผมหน่อย เพราะผมไม่ไหวแล้ว และหลังจากนั้น เขาก็น่าจะเป็นคนจริงๆ เขาพาผมเดินออกมาสักพักหนึ่ง ก่อนจะเจอรถกระบะ แล้วก็พาผมไปส่งโรงพยาบาล หลังจากนั้น จนเมื่อไปถึงห้องฉุกเฉิน ผมก็เลยได้ติดต่อแม่ แล้วก็ได้พบว่า พ่อกับแม่อยู่ที่โรงพัก กำลังไปแจ้งความคนหาย และพอหลังจากบอกสถานที่ไป หลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็ตามมา และเมื่อมาถึง ผมก็โล่งใจมาก เมื่อได้เห็นว่า พวกเขามาด้วยกัน3 คน คือมีพ่อ มีแม่ แล้วก็มีน้องมาด้วย พอได้เห็นหน้าพ่อกับแม่ เขาก็ให้เซ็นให้ผมเข้าไปผ่าตัด เพื่อจะดามเหล็กที่แขนซ้าย จนหลังจากนั้นก็ผ่านไปหลายชั่วโมง และเมื่อผมออกมา พวกเราก็เลยได้คุยกัน แล้วแม่ก็บอกว่า แม่รู้จักบ้านเพื่อนน้องเหมือนกัน ก็เลยให้พ่อลองขับไป แล้วเมื่อไปถึง ก็เจอน้องอยู่ที่บ้านหลังนั้นจริงๆ ซึ่งน้องก็พยายามขอโทษ แล้วก็บอกว่า น้องจะไม่ทำอีกแล้ว คือน้องเกิดอาการเครียด บวกกับยืมเงินเพื่อนมาด้วย แล้วพอได้ของขวัญวันเกิด เป็นเงินจากแม่จำนวนหนึ่ง น้องก็เลยหาเรื่องออกไป ตั้งใจจะเอาเงินไปคืนเพื่อน แล้วก็ไปนอนกับเพื่อนที่บ้านหลังนั้น แล้วน้องก็บอกว่า น้องขอโทษจริงๆ กะว่าจะแอบออกไปเงียบๆ เพราะเห็นว่านอนกันหมดแล้ว แล้วก็จะกลับมาก่อนเช้า โดยที่ไม่รู้เลยว่า ทุกคนจะรัก แล้วก็เป็นห่วงน้องมากขนาดนั้น ผมเลยบอกเลยครับ ว่าผมไม่เจ็บ ผมไม่เป็นอะไรเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากทั้งนั้น แล้วพอทุกอย่างผ่อนคลาย ผมก็เลยถามที่ผมอยากรู้ คือผมอยากรู้ว่า หลังจากที่น้องไปถึงบ้านเพื่อน น้องได้ขี่รถกลับมาหรือไม่ แล้วได้สวนทางกับผมบ้างหรือเปล่า แล้วได้ยินผมเรียกบ้างหรือไม่ และก็นั่นเลยครับ น้องได้บอกกับพวกเราว่า ตั้งแต่ไปถึงบ้านเพื่อนหลังนั้น น้องนอนอยู่ที่นั่นตลอด ไม่ได้ขี่รถออกมาเลย จนถึงตอนที่พ่อกับแม่ไปรับ แล้วตอนนี้ รถก็ยังอยู่ที่บ้านของเพื่อนอยู่เลย ตอนนั้นพ่อกับแม่ก็เงียบ จนกระทั่งถึงตอนสาย หลังจากที่น้องออกไป พ่อกับแม่ก็เข้ามาคุยว่า พ่อกับแม่เองก็เห็นเหมือนกัน คือตอนที่ออกไปตามหาน้อง พวกเขาได้เห็นน้องขี่รถสวนมา พ่อก็เลยรีบเบรก แล้วก็จะวนรถกลับไป แต่ก็ปรากฏว่า แม่บอกว่าไม่ใช่ แม้ว่าทุกอย่างจะเหมือนหมด แต่สิ่งที่แม่เห็นคนเดียว คนอื่นไม่เห็นเหมือนแม่ก็คือ แม่เห็นว่าคนคนนั้น เขาเป็นผู้หญิงผมยาว ไม่ใช่น้องชายคนเล็ก แล้วพอขี่รถสวนไป คนคนนั้นก็หันกลับมา โดยที่หันกลับมาแต่หัว ไม่หันตัวกลับมาด้วย คือคอบิดจนน่าจะหัก แล้วก็ฉีกยิ้ม แม่ก็เลยห้าม บอกไม่ให้พ่อตามกลับไป และเมื่อได้ฟังแบบนั้น ผมก็ขนลุกเลยครับ เพราะนั่นก็เท่ากับว่า สิ่งที่ผมเจอ พ่อกับแม่เองก็เจอเหมือนกัน แล้วเขาน่าจะมาเอาชีวิต มาหลอกให้ไปชนต้นไม้ แต่เอาพ่อกับแม่ไปไม่สำเร็จ แล้วพอผมตามมา เขาก็เลยเปลี่ยนมาเอาผมแทน แต่ก็โชคดีที่ว่า ผมไม่ชนต้นไม้ แล้วก็ไม่ตายแบบที่เขาต้องการ จนอีกวันเมื่อได้กลับบ้าน แล้วหลังจากนั้น เมื่ออาการของผมดีขึ้น พ่อก็พาไปหารถมอเตอร์ไซค์ แต่เมื่อไปถึง ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าผมขี่เข้าไปได้อย่างไร แล้วมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ไหน เพราะรถเข้าไปไม่ได้ คือถ้าจะเข้าไป ก็ต้องเดินเท้าเข้าไป เหมือนกับลุงป้าที่เก็บเห็ด แล้วก็ต้องไปเดินวนหาซ้ำๆ พ่อของผมก็เลยบอกว่า ถ้าแบบนั้นก็ช่างมัน ทิ้งมันไปเลย ดีกว่าต้องไปเสี่ยง แล้วก็เจอกับเรื่องแบบนี้ สุดท้ายเมื่อมานั่งคุยกัน พวกเราก็คิดว่า สิ่งลึกลับนั้น น่าจะเป็นแม่ของน้อง ที่มาหลอกพวกเราไปตาย แล้วพ่อก็ยอมรับว่า แม่ของน้องน่าจะแค้น เพราะพ่อทำไม่ดีหลายอย่าง พยายามตัดขาดตั้งแต่ท้อง ปล่อยให้เขาทุกข์ทรมาน แล้วก็ส่งไปแค่เงิน และเมื่อมาถึงจุดหนึ่ง ถึงจุดที่เขาตายไป แล้วเขาอยากจะได้ลูกของเขา แต่พวกเรากลับห้าม พยายามไม่ให้น้องคิดสั้น ขัดขวางไม่ให้น้องไป เขาก็เลยน่าจะแค้น ก็เลยเล่นแรงใส่พวกเราทุกคน คือผมไม่อยากคิดเลยครับ ถ้าแม่ของผมไม่มีเซนส์ แล้วไม่เห็นผู้หญิงคนนั้น จนพ่อเผลอขับรถตามไป แล้วสุดท้ายไปเสียชีวิตทั้งคู่ ผมกับน้องจะอยู่อย่างไร พอจบเรื่องทุกอย่าง หลังจากนั้นผมกับน้องก็บวชเณร เพื่อทำพิธีขอขมาหลายอย่าง แม่ก็สัญญาว่าจะดูแลให้ จนเขาเลิกมาเข้าฝัน แล้วอาการน้องก็ดีขึ้น และด้วยความใจกว้าง แม่ก็ยอมให้เอารูปแม่ของน้อง เอาอัฐิเข้ามาไว้ในบ้านด้วยกัน จนถึงในปัจจุบัน หลังจากผ่านเรื่องนั้นมาได้ พอเรียนจบมา ผมก็มาทำธุรกิจนำเข้ากับน้อง คือเราอยู่ด้วยกันได้ ไม่ต่างจากพี่น้องแท้ๆคนหนึ่ง ส่วนพ่อของผม ถึงตอนก่อนที่ท่านจะตาย ก็เหมือนกับท่านฝังใจ จมอยู่กับความรู้สึกผิด ก็เลยเอาแต่พูดขอโทษ สำนึกผิดกับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอโทษน้องที่ต้องลำบาก ขอโทษสิ่งต่างๆที่ผมเจอ แล้วก็ขอโทษแม่ จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต